กลับมาพบกับผมน่านอนเล่นเกมนะครับกับเกมที่มีชื่อว่า Half Sword Demo ปีใหม่แล้ววันที่1นะครับผมสวัสดีทุกคนนะครับผมสำหรับ part นี้เริ่มต้นด้วยที่ ไอเสียมนะครับไอเสียมก่อนเลยนะครับผมและสิ่งที่ผมจะนำมาสู้กับไอเสียมก็คือ Dust นะครับผมแล้วก็ผมจะใช้เสียมในการสู้กับด่านเวล4ไปกันเลยนะครับผมไปกันเลย มาเริ่มกัน
Ruler have this prevail on this day.
ขอบคุณน้องไอซ์นะครับน้องไอซ์ครีมนะครับอ๋อถอดรหัสไงถอดรหัส ไอศครีมผีเสื้อผีเสื้อนะครับผมเอ้ยแทงเข้าไปเอ้ยแข่งกันมาเริ่มต้นปีใหม่เราก็แทงกันตายเลยข้างหนึ่งหมอโอ้ตายเลย โอ้โหเริ่มต้นมากูก็โหดอีกเลยว่ะ มันดูเดือดขนาดนี้เลยนะเริ่มต้นด้วยความดูเดือดเลือดพล่านนะครับผมโอ้โห มือตก
มือตก
ไม่ใช่มือนะนี่หัวตกพื้นเลยนะครับหนักกว่ามือตก <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เห็นไหมขนาดตกนรกมาเสียบยังตามมาบอกให้แก้มือในนรกนะครับนี่เตะฝาโลงเลยเก่าก็โลงด้วยไงเก่าก็เชิงเทียนด้วยไงโอ้โหเอาว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวฝึกก่อนชะนะครับผม ชะชะ ชะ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 โอเคฝึกได้ประมาณนี้เฮ้ยหมั่นไส้โลงอ่ะหมั่นไส้โลงหมั่นไส้โลงเฮ้ยหมั่นไส้โลงเดี๋ยววิ่งเตะโลงก่อนอย่า เตะลงไม่ล้มเหรอไม่ล้มเหรอมึงสู้กับอย่าเตะลงเอาดิเอาดิยังเอ้ยเตะคนเออเตะคนเตะฝะแทงแทงแทงคน
ทีสองลูก
แทงคนโอ้ยหนึ่งทีสองรูหนึ่งทีสองรูหนึ่งทีสองรูอย่า กันว่าเตะคนนี่ไงล่ะนี่ไงล่ะหนึ่งทีสองรู จงรับไปจงรับสองรูไปเต็มๆช่อโอ้โหโดนเฉียดเตะแม่งเลยตีหลังๆมามือตกนะพอเราพักผ่อนไปนานพักผ่อนไปน้อยนะครับพักผ่อนน้อยนอนมือตกเอ้ยอย่าเพิ่งเคลียร์ ลง เคลียร์ลงโอเคไม่มีของมีคมเตะได้นะครับผมโอ้โหใส่หมวกเลยครับผมไปกันต่อ ไปกับเสียมของพี่เสียมนี่เป็นของพี่เหรอนะเสียมสองอันเอ้ยแทงเข้าไปมาใครจะเป็นยอดเสียมอันดับหนึ่งเสียมอันดับหนึ่งอ่ะ เสียงอันดับหนึ่งแทงเลยเอาแทงไม่เข้าด้วยแทงมันไม่เข้าแทงไม่เข้าไม่เป็นไรดันดันดันก็เรียกดันโอ้โห ดื้อดันไงดื้อดันจนแทงมือนะครับผมโอ้โหแทงเข้าที่ข้อมือของมันนะครับเสียมมันหล่นเลยทันทีนะครับผมเสียมหล่นทันทีนะครับมือเสียมอันดับหนึ่งนะครับหนึ่งทีสองลูนี่เป็นไงเป็นไงความแม่นยำ เอ้ยมีเสียมมาใหม่เสียมมาใหม่เสียมมาใหม่โอ้โหเอาว่ะตอนนี้เสียมกำลังกำชัยเสียมกำลังกำชัยเสียมกำลังนี้แทงเข้าแขนแทงเข้าแขนเอาว่ะเอาว่ะหลังๆมาเริ่มโหดเริ่มโหดเริ่มโหด ตี ตีฝากเขาเรียกตีฝากอันนี้เรียกตีฝาก ไปกันเลยถือสองมือใช่ไหมไปกันต่อไปกันต่อมาสงสัยต้องเจอบอสเอ้ยนั่นหนึ่งทีสองรูนะหนึ่งทีสองรูนะ หนึ่งทีสองรูขาเป็นสองรูหนึ่งทีสองรูเอ้ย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  อ้าวแล้วไงหนึ่งทีสองรูหนึ่งทีสองรูเฮ้ยทำไมมันแทงเป็นสีเอ้ยทำไมมันแทงเฉียงเฉียง โอ้โหแขนกูหลุด <laughs> แขนหลุดหนึ่งทีสองรูเขาเรียกว่านักแทงมือหนึ่ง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 รู้จักนักเอ้ยเอาดิเอาดิเอาไงนักแทงมือหนึ่งนักแทงมือหนึ่งในตำนานนักแทงมือหนึ่งในตำนาน เอาวะ นักแทงมือหนึ่งมาแล้วจ้าหยิบของก่อนหยิบของ หยิบของ หยิบของ อ้าวลืมไปกูไม่มีมือหยิบของไอ้ตายเถอะซาร่าหมวกหล่นขนาดหมวกข้ายังเอื้อมไม่ถึงไอ้ตายเถอะอย่าเรียกว่าเอื้อมไม่ถึงไม่มีมือเอื้อมไม่เป็นไร
มือหนึ่งเขามีมือเดียว
ไม่เป็นไรเอาวะมือเดียวก็ต่อให้เขาเรียกต่อให้มือเดียวไงต่อให้มือเดียวก็สามารถชนะบอสได้ไปกันต่อโอ้ยเลือดจะหมดตัวแล้ว เลือดจะหมดตัวแล้วเดินเซเดินเซมาพี่ต่อให้มือเดียวไอ้น้องแล้วเขาเรียกว่าแทงมือหนึ่งนักแทงมือหนึ่งแต่มันจะเปะปะสเปะสปะเล็กน้อยเอ้ยอย่ามาตีดิมันยิ่งไม่ค่อยตรงอยู่เอ้ย เอ้ยเอ้ยโอ้โอ้ มา มาสงสัยต้องใช้กระดำอีกกำแพงในการต่อสู้อ่ะทุกคน เอ้ยเอ้ยเออเออเออเอาว่าต่อให้มือเดียวต่อให้มือเดียวจึ๊บหลบหลบแทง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 เอาดิต่อให้มือเดียวต่อให้มือเดียว ฟันฟันฟันเอาดิเอาเว้ยเอาดิเอาดิต่อให้มือเดียวมาแน่อย่าเข้ามาเข้ามาเข้ามากูฟาดนะกูฟาดนะกูฟาดนะนี่ฟาดโดนบาดตาบาดหูบาดคอบาดใจบาดใจบาดคอกูด้วย ยังไม่ตายยังไม่ตายเดี๋ยวก็ไหลปิดปิดแล้วโอ้โหไม่เอาเลือดหัวกูออกเดี๋ยวรอก่อนในนรกเรายังไม่ตายเรายังไม่ตายง่าย
หวัดดีแน่นอน
รอจังหวะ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 ดีๆรอจังหวะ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 ดีๆเลือดหมดหัวเลือดหมดตัวชิบหายยังไม่ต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 ายแม่แดดหลบเอ้ยเกือบโดนเอ้ยยังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตายมาเอ้ยเลือดหยุดไหลแล้วเลือดหยุดไหลแล้วเลือดหยุดไหลแล้วเขาเรียกว่า
ค่ะ สวัสดีค่ะ
faster healing รู้จักเปล่านอนแป๊บหนึ่งนอนแป๊บหนึ่งเลือดหายนอนแป๊บหนึ่งเลือดหายแม่งก็จะ <laughs> ไม่จับไม่ถนัดเลยฟาดไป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 ไม่หายไม่หาย ฟันฟันฟันยังไม่ตายถ้าตายคือแพ้เลย ปัดป้องโอ้ยโอ้ยแขนเป็นตะคริวแขนเป็นตะคริวไม่เคยแขนมีข้างเดียวยังเป็นตะคริวอีกกูวิ่งหนีก่อนวิ่งก่อนเสียววิ่งหนีวิ่งก่อนเสียววิ่งหนีแม่งเอ้ยโอ้เอ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรหล่นอะไรหล่น
หวานหวาน
แม่งเอ้ยเสียมหนีเสียมมาเจอเสียม
โอมนะโมนะเหมียว
ใจเย็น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 หนึบเอ้ยอยู่แทงลำบากอย่างชีวิตลำบากลำบนฟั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 น โดนฟันโดนฟันโดนฟันโอ้
ไม้ไก่ 1,500
โอ้โอ้โอ้ เด็ดดิดึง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 ดิ้นหลบดิ้นหลบดิ้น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 หลบดิ้นหลบดิ้นหลบลุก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 บาดเจ็บต่อบาดเจ็บต่อบาดเจ็บต่อ
ฟันฉับ
วิ่งหนีต่อวิ่งหนีต่อทุลักทุเล Gaming ทุลักทุเล Gaming ก็แม่งเอาตั้งแต่เกมเริ่มเลย
โอมนะโมนะเหมียว
เซ เซเซเซโอ้ หลบหลบหลบแม่งเอ้ยทำเลยวิ่งจับอื่นไอ้มีเสียมเยอะมีเสียมเยอะมีเสียมเยอะแทงเข้าไป
และดิ้น
โดนปากอีกแล้วโดนปากแล้วอย่าพูดมากอย่าพูดมากกูแทงนะพูดมากกูแทงนะ
ฟันฉับ
แทงเข้าไปที่ขาเรียบร้อยเรียบร้อยกูเนี่ยเรียบร้อยอาวุธเอ้ยอาวุธเยอะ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 มา
อาวะ ดิ้น
ไหลไม่หยุดเลือดไหลไม่หยุดมาโดนขาโดนปากมึงเอาไงเอาไงนี่เนี่ยมั่นคงไงนี่เขาเรียกว่าหยิบได้มั่นคงแล้วหยิบได้มั่นคงแล้วเฮ้ยแทงเข้าไปดิแทงไข่เรียบร้อยเรียบร้อยยังมีอีกยังมีอีกยังมีอีกกูมีให้หลายอันกูมีหลายอันกูมีเสียมหลายอันกูบ้านกูรวยเสียมบ้านกูรวยเสียมมึงบ้านกูรวยเสียมมาเข้ามาเข้ามาเข้ามาเดี๋ยว
เต็มที่หำ
แทงเข้าไปดิแทงเข้าไปที่เดียวแผลเดิมแผลเดิมแผลเดิมมาบ้านกูรวยเสียม <laughs> มามึงเข้ามามึงเข้ามาเล็งดีๆเล็งดีๆมาฟาดปาดปาดเริ่มเป๋เริ่มกลัวกูเริ่มกลัวกูดู กระนักแทงมือหนึ่งกระนักแทงมือหนึ่งไงแทงก็ขาขาขากูขาขาขามึงกับขากูแลกกันแลกกันแลกกันต่อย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 นี่แน่นี่แน่นี่แน่ต่อยแม่งเลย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  ตาย
เอาดาบมัน
เอาดาบบอลจะเอามือไหนหยิบ เอามือไหนหยิบ โอ้ยไปกันต่อโอ้รอดตายมาได้ยังไงวะเนี่ยกูให้ตายเถอะซาร่าไปกัน โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้เอาเมาแดดเมาแดดเมาแดด เมาแดดเมาแดด ไปกันต่อ
มือเดียวก็เปียกได้
เมาแดดเมาแดดมารอบนี้เอาดีๆนะน้องเอาดีๆนะน้องอย่าแพ้
จากซ้ายดาราเป็นซ้ายพิการ
ใส่พิการ
วุบ
แทงเข้าไปที่ขาเรียบร้อยโดนหัวเข่าวิ่งเข้าไปปุ๊บ
มาหับ
เตะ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 แผลเดิมเตะแผลเดิมจบวิ่งเข้าไปก็ช้อนแกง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  ช้อนแกงช้อนแกง
พิการเล่นแขนขา
ช้อนแกงเฮ้ยเตะช้อนแกงมาเฮ้ย
เตะหน้า
เตะช้อนแกง เตะช้อนแกงเตะเป็นลูกบอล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 บิดบิดเลี้ยงเลี้ยงหลอกล็อกหลบกระทืบเตะเตะเป็นลูกบอลเตะลูกบอลเลยมาอย่าลุกนะลุกวิ่งเข้าไปเตะจริงๆนะ
ดาบ 555 มิกุมิกุ
วิ่งวิ่งวิ่งไปเตะเลยนะเดี๋ยวก่อนตั้งหลักตั้งหลักมาเดี๋ยวอย่าไม่ลุกกูก็วิ่งเข้าไปเตะอยู่ดี
เตะหน้า
นี่เอาเลยเอาไงเอาไง ตัวเดียวกูแค้น <laughs> เตะอีกเตะอีก <laughs> ไปกันตา มาสิจ๊ะ อันแน่มีโล่แสดงว่าทำการบ้านมาดีอู้เอาอาวุธหลดมาอย่าฟันเข้าไปเรียบร้อยวิ่งเข้าไปโล่โล่หยิบโล่มาต่อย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  จ่อจ่อเหนื่อยเหนื่อยกูเหนื่อยกูเหนื่อยเป็นไงเป็นไงอาวุธหลุดมือมาเนอะอาวุธหลุดมือเหรออาวุธหลุดมือเหรอเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยไปกันตา ท้อแทนเลยไหมมาไก่น้ำเหรอราชาไก่น้ำเหรอมึงเจอราชาเสียมราชาเสียมเออเอาหลุดมือหลุดมือไม่เป็นไรไม่เป็นไรระดับราชาเสียมแล้วบอกกลัวอย่างดอกกลัวก็กูกลัวแต่ไก่น้ำเนี่ยทีเดียวดับเลยนะ <laughs> มาไก่น้ำกูรู้ประสิทธิภาพไก่น้ำดีแต่ว่าเข้าใจประสิทธิภาพโอ้ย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 ตับตีนโอ้ยกำลังโอ้ยไก่น้ำตับตีนไก่น้ำตับตีนไก่น้ำตับตีนโอ้ยไก่น้ำตับตีนไก่น้ำตับตีนโอ้ยไก่น้ำตับตีนโมโม โมไก่น้ำตับตีนโม โม อ้าวชนะอ้าว ชนะว่ะเฮ้ย <laughs> ไก่หนามไม่โหดจริงไก่หนามมันโหดจริงบ้าเอ้ยเราต้องใช้ไก่หนามซะแล้วล่ะแม่งเอ้ยไม่งั้นเราจะโดนไก่หนามในการทารุณกรรมได้นะครับผมไก่หนามต้องเป็นต้องเราเป็นเท่านั้นที่เป็นผู้ครอบครองนะครับผมโอ้โหไก่หนามตำตีนนี่โหดมากเลยว่ะ เราต้องใช้เองนะครับผมของโหดอย่างเงี้ยเราต้องใช้เองนะไปกันเตอร์ นาบิวต้องมาแล้วใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวแพ้ก่อนเอาแพ้แล้วนาบิวมา ไก่หนามพิฆาตปราณไก่หนามกระบวนท่าที่หนึ่งเตะกระแทก กระแทกย้อนกลับ กระแทกอุ้ยอุ้ยอุ้ยตำตีนอีกแล้วตำตีนอีกแล้วอะไรตำตีนอะไรตำตีนโอ้ยหมอเอาตายเหรอ เอาตายเหรอ โอ้ย ตายเบย โอ้ย ไอชิบหาย มันแทงอะไรกูวะแทงไข่กูเลยโอ้ยดีนะตกนรกเอาไข่มาด้วย ไปกันเตอร์ ไปกันเตอร์ไปกันเตอร์ทิ้งไว้ มีเสื้อ หุยมีขวานแล้วกูต้องไปเจอกับราชาไก่หนามด้วยขวานแท่งเดียวไม่เอาหรอกนะเปลี่ยนอาวุธก่อนนะครับไปกันต่อ
กระบวนท่าที่5หน่อยที่55
ยังไม่ได้คิดค้นเลยกระบวนท่าที่5น่ะ <laughs> เฮ้ยมาเข้ามา ไอ้อะไร นี่อะไร เนี่ยนะนี่อะไร มาขัดขวางการใส่กางเกงนะครับผมไม่ได้นะอ้าวขวานคู่รู้จักป่ะ รู้จักป่ะรู้จักขวานคู่ป่ะ
โหดจัด
นะครับผมฉายากาบันไงกาบันมาแล้วนะครับกาบันที่ทุกคนตามรอตามหามาแล้วมารู้จักกาบันป่ะขวานคู่ขวานคู่ขวานคู่กาบันขวานคู่กาบันขวาน
55 กระบ้าน
เจอแน่มึง มือขวาราชานรกก็รู้จักเปล่าเฮ้ย จะว่าเอ้ยขาติดฝาโลงใจเย็นใจเย็นใจเย็นขาไม่ติดฝาโลงไอ้น้องใจเย็นเดี๋ยวขอเอ้ยอย่าเข้ามาเดี๋ยวกูเอาขาออกจากฝาโลงแป๊บนึงกูอย่างแม่ง บอกแล้วกูก็ขวาจะออกจาก
ชอบพี่แกภาคจาก 55
ฝาโลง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 แป๊บนึงกูบอกขวานเดี๋ยวแม่งเอ้ย อันเดียวแม่งไม่ถนัดว่ะไอ้สองอันแม่งไม่ถนัดอันเดียวดีกว่าอันเดียวแล้วจับมันมันนะครับผมจับมันมันจับมันมันจับมันมันโหดปะล่ะเกมโหดไปป่ะ <laughs> เอาวะเอาขวานสำรองไว้ด้วยนะครับผมเอาขวานสำรองไว้ด้วยไปกันต่อขวานอันเดียวก็พอทั้งนั้นนะขวานอันเดียวก็พอ
รั่วจัดเร
นะครับผมมาศัตรูอยู่ไหนศัตรูอยู่ไหนอันแน่สัมผัสได้นะครับผมเฮ้ยฟึบฟึบขวานมาทะเอ้ยเอ้ยอุ้ยอุ้ยบาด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 จุ๊บอุ้ยโอ้โหนี่มัน เป็นนักดาบมันเป็นนักดาบ slow motion mode ฮึบ
ทำให้
นี่ไงล่ะ slow motion mode slow motion เอ้ยข้างหลังโอ้โดนฟันเฮือบาดแผลกลางหลังบาดแผลกลางหลังแค่ถักถาก slow motion mode นี่บาดแผลกลางหลังบาดแผลกลางหลังเจอขวานกูเข้าไปฮึบฟันเข้าไปเรียบร้อยเรียบร้อย มีใครโหดกว่าปี้ไหมน้องเอาไม่ตายเหรอโอ้ เอาขวานจำหน้าขนาดไม่ตายอ่ะดิ้นเหรอดิ้นเหรอ ดิ้นเหรอดิ้นเหรอขวานจามตูดขวานจามตูดพี่โหดกว่านี้ไม่มีกว่าพี่แล้วเอ้ยพูดอะไรวะ
เย่ลูก ทำไมหน้าจอมืดลงครับพี่
โหดกว่าพี่ไม่มีอีกแล้ว เอาวะไม่มีกูไม่รู้ละศัตรูจะเป็นใครไม่มีใครทราบนะครับผมพูดคำเดียวว่าอาวุธสำรองกูเยอะนี่อาวุธสำรองกูเยอะฟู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 โอเคเก็บไว้ มีดข้างขวานข้างมีขวานสำรองมาทำไมหน้าจอมืดครับ ไม่เห็นหรอครับ
แอดมอดครับต้องตายก่อนครับ
เป็นด่านมอสครับด่านมอสไอ้ด่านตะแน่ไก่น้ำมาเจอขวานพี่หน่อยเป็นไงไก่น้ำ
FC ครับ
ฮึบเอา เอ้ยคว้างขวานว่ะแค่ลามาศูนย์คว้างขวานว่ะเอาว่ามามึงเจอลามาศูนย์คว้างขวานกูนะครับไม่เป็นไรเรามีขวานอันนึงเรายังมีอาวุธสำรองอยู่เราจะคว้างขวานให้เป็น
เอาอาวุธมาแบบเดียวก็หายหมด
ฮึบนี่ละโอ้ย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 โดนหูโดนหูไก่น้ำจำหูก็
เสื้อหนาไหมที่ 555
ไก่หามจำหูหยิบหมาหยิบมีดมาโอ้ยหยิบไม่ได้หยิบไม่ได้ดึบดึบบอกขวานขวานอยู่ไหนกระเด็นไปไหนขวานกระเด็นไปไหนไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีมีดอยู่มีมีดอยู่ดึงขวักมีดออกมาขวักมีดไม่ออกด้วยไงขวักมีดไม่ออกด้วยไงไอ้ก็ออกแอกด้วยไอ้ก็ออกแอกด้วย แดดแดดบลมแดดเป็นลมแดดโอ้ยอย่าเพิ่งตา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 ยลุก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 อย่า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 ดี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  อย่าขยี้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 พี่น้องอย่าขยี้พี่อย่าขยี้ อย่าขยี้อย่าขยี้ อย่า เออ เออ ไม่ตาย ดิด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  ชักชักโอ้โหไก่ดาบปักราชานรกเอาว่ะเปิดสูตรอมตะ อมตะ เปิดสูตรอมตะ เอาสูตรอมตะ เปิดสูตรอมตะแล้วเปิดสูตรอมตะแล้ว จับไว้จับไก่หนามไว้จับไก่หนามไว้ ดีก่อนดีก่อน เปิดสูตรมันดีนี่นี่ ดี กระดา จง อัญเชิญเปิดโหมดอัญเชิญอัญเชิญอัญเชิญเอาไว้ไอ้ยักษ์ลุยไอ้ยักษ์ได้เลยพ่อจัดให้ปับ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 รีบกลับล่าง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 ไอ้ยักษ์กลับล่างละไอ้ยักษ์กลับล่างละ กูเป็นลม ตาย นะครับผมโอ้โหแล้วเราก็ตายหรอกปล่อยให้ยักษ์ของเรานะครับผมที่เราอัญเชิญมานะครับให้มันสู้กันเอง ชัยชนะเป็นไงสัตว์อัญเชิญกูเยี่ยมยอดนาบิวนาบิวเยี่ยมยอดลูกพ่อโอ้โหสมแล้วที่เป็นนาบิวที่กูอัญเชิญมานี่แหละที่เขาเรียกว่าการอัญเชิญมันเป็นสิ่งดีนะครับผมนะครับถามว่าผมอัญเชิญยักษ์มาได้ยังไงเหรอมอส
ไม้ด้าเป็นอาร์มเก๋
พูดคำเดียวเลยว่ามอสนะครับผมก่อนจะตายใช้ยักษ์นะครับผมอัญเชิญยักษ์มาก่อนนะครับผมมอสยังไงครับ โหลดที่หน้า YouTube เลย YouTube ช่องผมน่านอนเล่นเกมนะมีลิงก์ให้ด้านล่างนะครับผมเอามาไปกันต่อ มา ปราณไก่น้ำกระบวนท่าที่หนึ่ง ไปหนานกระแทกปราณไก่น้ำกระบวนท่าที่สองปราณไก่น้ำ ขยี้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 ปราณไก่น้ำกระบวนท่าที่สาม ปราณไก่น้ำขยี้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  ขยี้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 แม่งเลย เจ็บแล้วทรมานปะละ
เจ็บทรมานมาก
ใครโดนไก่น้ำผมสัมผัสมาด้วยตัวเองแล้วนะครับผมว่าแพ้ไก่น้ำสองรอบแล้วนะครับผมเดาโดยพี่จัดไปน้องปากกระดับกระแทกหน้า กระแทกหน้าทิ้งไก่น้ำ จับเดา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 โอ้โหดจริงๆชายคนนี้นะครับผมโอ้โห
ขอที่คออ
ขอที่คอเหรอ
เล่นในโทรศัพท์ได้ไหมครับพี่
จัดไปน้องจัดไป จัดไปพี่พูดคำเดียวว่าปานไก่น้ำปราณไก่น้ำกระแทกหน้าอุ้ยกระแทกไข่เฮ้ยกระแทกหน้ากระแทกหน้าย้อนกลับกระแทกหน้า
เล่นในโทรศัพท์ได้ หน่อย เล่นในโทรศัพท์ได้ไหมครับพี่
กระแทกหน้าย้อนกลับโอ้ ปานไก่น้ำกระบวนท่าที่สามขยี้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 แขนขยี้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 แขนมันขยี้แขนมัน
วานดีครับ 5,555 มีกระดูกด้วย
จากการแทงก็กลายเป็นแผลถลอกจากแผลถลอกก็กลายเป็นทรมานทรมานมึงทรมานนะมึงทรมานนะมึง เรียบร้อยไปกันตา ปราณไก่น้ำกระบวนท่าที่สองปราณไก่น้ำพุ่งชนแล้วก็แทงเข้าไปที่ขาเอาชิบหายแล้วเอ้ย ใช้กระบวนท่าที่สองกูมีปัญหาทุกทีไม่เป็นไรกระบวนท่าที่หนึ่งกระบวนท่าที่หนึ่งกระบวนท่าที่หนึ่งไม่เกิดไม่เกิดจุ๊บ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 การไก่น้ำสลับสลับอาวุธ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 ปานไก่น้ำกระบวนท่าที่สี่ปานไก่น้ำหลอกล่อหลอกล่อศัตรูหลอกล่อศัตรูตุ้งแฉะตุ้งแฉะตีตี จุ๊บจุ๊บจุ๊บหลอกล่อศัตรูหลอกล่อศัตรูจุ๊บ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 แทงแทงแทงจุ๊บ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 ปานไก่น้ำกระบวนท่าที่หนึ่งปานมือจุ๊บตีโอ้โหหลอกล่อศัตรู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 เอาว่ะปานไก่น้ำกระบวนท่าที่สามปานไก่น้ำขยี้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 ตีนขยี้ตีนมันขยี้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 ตีนขยี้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 ตีนดึงไม่ออกด้วยกูดึงไม่ออกด้วยลูดลูดเสาลูดเสาลูดเสาลูดเสร็จยังเสร็จยังลูดลูดใกล้จะเสร็จแล้วลูดดีลูดเสาลูดเสาดึงกระโดดหนีเหรอกระโดดหนีแล้วลากลากลากมาลาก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 ออกนอกสนามหลอกนอกสนามลากออกนอกสนามไปแล้วไปไกลแล้วตอนนี้ไปมั่วหมดแล้วมั่วหลุดเอาลากออกนอกสนามมาแล้วลากดึงลากลากดึงดึงดึงลาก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 ถูถูลากลากถูถูไถไถถูถูไถไถโดนดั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 นลากลากลากไม่จบยังไม่จบยังไม่จบลากลากกอกหลอกเขาเรียกว่าให้ผู้ชม
5 ครับ ขยี้เท้า มันหมู 555 รู้สึกว่าเหนียวแทน พี่ลองขยี้หัว 5,555,555 ครับ เขาดูไปไม่รู้แต่เขาจะมา 5 5 5 5 5 5 5 5 5 5เอากลับบ้านด้วยครับ
หลุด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 เหรอหลุด จบสวยจบสวย แม่ตัวสวยๆขอตุน
พี่ลองขยี้หัวดูครับ
เล็งก่อนเล็งก่อนเล็งก่อน ขอแทงตูดเบาๆนะจ๊ะ
คันก้นแน่ๆ
เรียบร้อยไปกันต่อ โอ้ยโดนชนกำแพง มา ปานไก่น้ำกระบวนท่าที่หนึ่งปานไก่น้ำกระแทกหน้าอุ้ยแม่งโดดอุ้ย
ไปต่อ พี่ลองขยี้หัวดูครับ
โดดอุ้ยอุ้ยหัวไหล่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 เลือดไหลหัวไหล่เลือดไหลปานไก่น้ำกระบวนท่าที่สี่จับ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 ฟ้าฟ้าชะชะฟ้าฟ้าฟ้าชะปานไก่น้ำหลอกล่อปานไก่น้ำหลอกล่อปานไก่น้ำหลอกล่อเอ้าปานไก่น้ำไก่น้ำหายไก่น้ำหายไปไหนไก่น้ำหาย
ขออนุญาตครับ
ชิบหายแล้วชิบหายแล้วไก่น้ำหายไปไหนวะไก่น้ำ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 หายชุบปุ๊บหลบจังหวะนี้จับจบไก่น้ำเอาไก่น้ำเอาแรกไก่น้ำหาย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 ต่อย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 ต่อ ต่อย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 ยี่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 จับจมูกจับจมูกบิดบิดบิดเกยบิดเขย่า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 เขย่าเตะขาบิดเขย่าเขย่าเขย่าหัวเขย่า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 หน้าเขย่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 าดึงดึงจมูกดึงจมูกดึงจมูกยังดึงจมูกดึงจมูกดึงจมูกดึงหมวกดึงหมวกเขย่าหัวเขย่าสมองเขย่าสมองเขย่าสมองตายซะตายซะตายซะเขย่าสมองเขย่าสมองยกเอวยกเอวหัวมึนมึนจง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 มึนมึนซะหลับหลับไปหลับเขย่าหัวเขย่าหัวเขย่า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 ยิกยิกเขย่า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 ยิกยิกเอาหัวกระแทกพื้นเอาหัวกระแทกพื้นเอาหัวกระแทกพื้นหัวกระแทกพื้นหัวกระแทกพื้นหัวกระแทกกำแพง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 ตายซะตายซะมึงตายซะมึงตายซะตายซะตายซะมึงตายยังตายยังอ๋อตายแล้วโอเคมันตายแล้วโอเคโอเค ไปกันต่ออ้าวลุกขึ้นมาเฉยเลยต่อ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 ย
โอ
เค ไปกันต่อ อุ้ย
BRO what
เอาวะแล้วเราก็ขึ้นมาถึงชั้น 6ชั้น6นะครับผมไปกันต่อ
สำเร็จพิชิตศัตรูด้วยมือเปล่า
อุ้ยผมเผลอบล็อกคนนั้นไปอ่ะขอโทษครับผมขอโทษ โอ้ยขอโทษขอโทษ อุ้ยบล็อกถาวรเลยป่าววะน่าสงสารเขานะครับเผลอบล็อกไปนะครับผม บล็อกบัญชีเลยแค่จะปิดกั้นนะ ปลดล็อกบัญนี่ไง ปิดกั้นบัญชีก็พอปิดกั้นบัญชีแค่ ตลอดไลฟ์ก็พอ ไปกันต่อ ไม่ได้บล็อกเขาใช่ไหม จับหมวกอย่างเดียวกระแทกหน้าเข้ามา กระแทกหน้าเอ้ยขวานมาทำไมเอาขวานมาทำไมเอาขวานมาทำไมกระแทกหน้าปัดขยี้ขยี้ อันนี้อย่ามันทำอะไรกันวะโอ้โหดู ดูโอ้โหดูความเหนือชั้นของไก่น้ำดูความเหนือชั้นของไก่น้ำนะครับผมเขาไม่ธรรมดานะครับเขาต่อให้เลยนะครับผมเอาแค่ไก่น้ำแหย่ไปที่แขนก็ไม่สามารถต้านทานเราได้แล้วนะครับผมอันนี้อยากเข้ามาแน่ดิดดิ้นดิ้นมีดิ้นมีดิ้นมีดิ้นดอนเข้าไปต่อย ดีดดีดเขาเรียกว่าปล่อยปล่อยปล่อยเอามีอาวุธสำรองด้วยเหรอ มีอาวุธสำรองด้วยเหรอนี่ทิ้งไก่หนามเลยเป็นไงเป็นไงหลับนะครับผมโอ้โหขนาดเรามีอาวุธอันเดียวนะเนี่ยขนาดเรามีอาวุธอันเดียวเนี่ยไม่กล้าใช้ปานที่4เลยนะครับผมใช้ไก่หนามปานที่4ทีไรกับไก่หนามหายปุ๊บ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 ดูปานที่4ปานที่4ปุ๊บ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 ปานที่4หลอกล่อเหมือนจะต่อยแต่ใช้ไก่หนามอ๋อแขนเอานั่นไงใช้ปานที่4 เฮ้ยเหลือแขนข้างเดียวเหลือแขนข้างเดียวกูไปหาหมอก่อนดีกว่ามั้ง หมอกูออกนอกสนามแล้วหมอโอ้ยหมอมันเรียก กระเพงสูง ปากกระดักขยี้ขยี้ก็ได้ขยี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 ้แขนขยี้ด้วยแขนก็เดียวขยี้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 ต่อขยี้ต่อนี่ขยี้ตีนขยี้ตีนขยี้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 ปากกระดักก็ไม่ได้หลังขยี้ขยี้ฝึกสู้กับไก่หนามสู้กับไก่หนามเหรอสู้กับไก่หนามเหรอ อุ้ย โดนบล็อกอีกแล้ว <laughs> อ่ะไปกันต่อโดนบล็อกยาวๆไปกันต่อไม่สามารถให้ของขวัญได้นะครับคนนี้ให้ของขวัญขอโทษด้วยนะครับผมเนื่องจากว่าทาง TikTok บอกว่าเกมมันโหดร้ายทารุณเกินไปนะครับผู้ชมไม่สามารถให้ของขวัญของผมได้แล้วนะครับผมไปกันต่อไม่ได้ของขวัญก็ไม่เป็นไรนะครับขอแค่มีกำลังใจให้รักกันก็พอนะครับผมไปกันต่อเอ้ยจะแทงเข้าไปที่ขาเรียบเลยเรียบร้อยไหมอะไม่เรียบร้อยด้วยชิบหายอึ๊บหลบจังหวะนี้จังหวะ2จังหวะ3ตีไข่เฮ้ยตียังตีปุ๊บปัดปังปัดป้องปุ๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บเฮ้ยเฮ้ยปุ๊บปุ๊บโอ้โหดูการต่อสู้ดูการดูเดือดดูแรงดูเดือดแล้วรุนแรงโอ้โหเป็นคนที่มีใช้ไอ้ไหวพริบเชิงไหวพริบดี
ชนจะได้ไง 555บวก
กูยังไม่ได้ยังจบไม่ทันจบกูโดนฟันซะแล้ว แล้วของมีคมซะด้วยยังเฮ้ยจะหยิบอ้าวหยิบไม่ได้ไม่มีมือ
ยังไง
ไอ้บ้าเอ้ยไม่เป็นไรเอ้ยกันเฮ้ยหยิบได้มือซ้ายมือซ้ายมือซ้ายขยี้ขยี้ขยี้ต่อมาขยี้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 มือซ้ายขยี้ขยี้ขยี้ตีนขยี้ตีนขยี้ตีนเอาดิมาขยี้ต่อขยี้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 โอ้ยแม่งใส่หมวกกันน็อกอย่างดีแม่งใส่หมวกกันน็อกอย่างดีมาแต่ขาไม่ใช่ใส่ขยี้ขยี้ขยี้เอาดิขยี้เอาดิแทงแทงรัวๆแทงด้วยมือซ้ายแทงแทงแทงด้วยรัวแทงด้วยรัวแทงด้วยรัวมาปานอย่าคิดว่ากูมีมือข้างเดียวอย่าคิดว่ากูมีมือข้างเดียวกูจะขยี้ไม่ได้นะเข้าใจไหมอย่านะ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 ก็ดีขยี้เลยป่ะทุกคนขยี้มันให้ตายเลยป่ะล่ะ
ยังจะชนะอีกเนาะ555
ขยี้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 แม่งขนาดใส่แม่งใส่เกราะทั้งตัวจะขยี้มันยังไงไปกันต่อหาหมอก่อนเดี๋ยวก่อนก่อนไปหาหมอหามือกูก่อนมือกูอยู่ไหนเนี่ยมืออยู่ไหน
5555 แค่ตึง 480 448 484 44
มือจ้ามือจ้ามือ โปรดอย่าปล่อยมือฉันอย่าจากไปไหนเลยขอมือหน่อยวะ มือไม่มีมือกูเอามือมึงนะ <laughs> กูกลัวมึงเอามือมึงมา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 เอามานี่เอามานี่เอามานี่เอานี่เอามือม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 านี่สิเอามือมาให้พี่สิอย่าเพิ่งตายเอามือมาให้พี่อุ้ยไปกันต่ออุ้ยขอบคุณครับ
คุณไก่หนามโดเนทมา 500 บาท
เฮ้ยพี่คุณไก่หนามเลยครับ อุ้ยขอบคุณครับคุณไก่หนาม
สวัสดีปีใหม่ขอให้เป็นปีที่ดีครับ
อุ้ยขอบคุณปีใหม่ครับ อุ้ยขอบคุณมากครับขอให้มีความสุขตลอดปีนะครับคุณไก่หนามมีคนชื่อไก่หนามด้วยเหรอ
โดย
ขอบคุณครับเฮ้ยได้500เฮ้ยเออตีเฮ้ยเออตีกูกำลังยินดีสำหรับในที่ปีใหม่ ไก่หนามจงเจริญ เย้มีความสุข <laughs> โอ้500เลยนะครับผม lucky จริงๆด้วยนะครับผมแล้วพบกันใหม่ part ต่อไปสำหรับ part นี้ lucky นะคุณไปกันต่อ